อันนี้เป็นวิชาของตัว Electrotechnology นะครับ Power นะครับสำหรับน้องๆศึกษาน้องๆนักศึกษานะครับ วิศวกรรมเคมีปีสามแล้วก็อุตสาหการปีสองนะครับ อันนี้ถ้าเป็นสำหรับของวิศวกรไฟฟ้าก็จะเป็นตัวพื้นฐานของวิศวกรไฟฟ้าเลยละกัน แต่ข้อนี้พี่เอายกมาให้ดูครับ มีความสำคัญแล้วก็ความยุ่งยากนิดนึงนะ สิ่งแรกก่อนจากโจทย์นะครับ วี ไอ วี ไอ วงเล็บ T เท่ากับ สี่ร้อย sin โอเมก้า t ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ หนึ่ง t เท่ากับ สองร้อย sin โอเมก้า t ลบมุม สี่สิบห้า โดยโจทย์บอกว่า วี หนึ่ง เท่ากับ วี สอง เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ต่อมาคือ I ไอ ที เท่ากับ ยี่สิบห้า sin โอเมก้า t บวกมุม สี่สิบห้า ไอ สอง เท่ากับ สิบสอง sin โอเมก้า t บวกมุม หกสิบ โจทย์บอกว่าอะไรครับ โจทย์บอกว่า ไอ หนึ่ง เอ้ย ไอ ไอ เท่ากับ ไอ สาม เท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง อันนี้เขาให้มาเสร็จปุ๊บโจทย์ถามหา ไอ หนึ่ง impedance ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามและ impedance รวม สิ่งแรกเลยเรามาเราต้องมาวาดรูป circuit ให้ได้ก่อนว่ารูป circuit ที่จากโจทย์ให้มาเนี่ยมีพารามิเตอร์ตัวอะไรบ้างในวงจร ดูนะครับ พี่จับจุดนะ อันแรกเลย พี่จับจุดว่าตรงนี้ I รวมเท่ากับ ไอ สาม เท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง ตรงนี้บอกเราได้บ้าง ไอ หนึ่ง กับ ไอ สาม มันมีค่าเท่ากัน ขอโทษครับ I รวมกับ ไอ สาม มีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะบ่งบอกไว้เลยครับ เป็นการต่อแบบซีรีส์ ถูกไหมครับ กระแสเท่ากัน เพราะนั้นเป็นการต่อแบบซีรีส์ อีกส่วนหนึ่งคืออะไร อีกส่วนหนึ่งคือ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง กระแสรวมกัน แน่นอนครับ ถ้ากระแสรวมกันเนี่ยคือบ่งบอกเลยครับ บ่งบอกว่าตัวนี้มันเป็นการต่อแบบพารามิเตอร์ กระแสรวมกัน อืมขอโทษครับ ไม่ใช่พารามิเตอร์ parallel โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้ละว่า รูป circuit หน้าตาคร่าวๆเป็นแบบไหน พี่ลองวาดรูปคร่าวๆก่อนละกัน กว้างหน่อยละกันเนาะ โอเคปึ๊บ อันแรกเลย เราวาดกระแสก่อน เพราะเรารู้กระแสเนาะ ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง รวมกัน พี่บอกอะไรครับ ต่อแบบ parallel เนาะ พี่เอา ไอ หนึ่ง ไอ สอง รวมก่อน ตัวนี้คือ ไอ หนึ่ง อันนี้คือ ไอ สอง เขียนไหมครับ ไอ หนึ่ง มีค่าอะไรครับ เขียนได้เลย ไอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า มุมเท่าไหร่เอ่ย มุม สี่สิบห้า องศา ต่อมาครับ ไอ สอง มีค่าเท่าไหร่ครับ อ๋อขอโทษ อันนี้น่าจะเป็น ไอ ไอ คือ I รวม ไอ หนึ่ง ไม่รู้ อันนี้คือ I รวม ขอโทษ ขอโทษ เอาใหม่ เอาใหม่ ลบออกก่อน อ่ะ เดี๋ยวขอคัดนะ อันนี้ขอคัดนะครับ ครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับ ตอนนี้ ไอ หนึ่ง เรารู้ไหม ไม่รู้ แต่เรารู้ว่า ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง เพราะนั้น ไอ หนึ่ง ไอ สอง มันต้องต่อพาราเรลกัน ไอ สอง โจทย์บอกอะไรครับ ไอ สอง โจทย์บอกว่ามีค่าเท่ากับ สิบสอง มุม หกสิบ เอามาจากไหนครับพี่ เอามาจากนี้ครับ สิบสอง มุม หกสิบ ต่อมา I รวมมีค่าอะไรครับ ยี่สิบห้า มุม สี่สิบห้า องศา I รวมอยู่ไหน เพราะนั้น I รวมน่าอยู่ตรงนี้ I รวมคือ ไอ ไอ จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า มุมเท่าไหร่เอ่ย มุม สี่สิบห้า องศา อ่า เพราะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าพารามิเตอร์เรามีกี่ตัว สาม ตัวใช่ไหมครับ พี่เริ่มไล่ละ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง และตัวที่สาม โอเคเนาะ ตัวที่หนึ่ง เราไม่รู้หรอกครับว่าหน้าตาแบบไหน พี่ก็ใส่เป็น black box เข้าไป ตัวที่สอง พี่ก็ไม่รู้ ใส่ black box ตัวที่สาม พี่ก็ใส่ black box เนาะ พี่ตั้งชื่อให้เขาเป็น แซด หนึ่ง แซด สอง และ แซด สาม โดยแรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมแต่ละตัวคือ บวกลบ วี หนึ่ง อ่า พี่เขียนนี้เนาะ วี หนึ่ง แล้วก็บวกลบ วี สอง อีกอันนึงคือบวกลบ วี สาม แน่นอนครับ เรามี circuit แล้ว เรามีตัว passive แล้ว เราต้องหาตัว active เนาะ ตัว active คือใครครับ แหล่งจ่ายไฟ เพราะฉะนั้นแหล่งจ่ายไฟเราก็มีอยู่ด้านหนึ่ง บวกลบ วี ไอ โจทย์บอกไหม บอกมา วี ไอ เท่าไหร่ครับ วี ไอ เท่ากับ สี่ร้อย มุมศูนย์ เอามาจากตรงไหน เอามาจากตรงนี้นะ โอเคไหม สี่ร้อย มุมศูนย์ อ่า วี หนึ่ง โจทย์บอก วี หนึ่ง เท่ากับ สองร้อย มุมลบสี่สิบห้า พี่เขียนเลยนะ อ๊บ สองร้อย มุมลบสี่สิบห้า องศา โอเค ต่อมา วี หนึ่ง กับ วี สอง มันมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้น วี สอง ก็มีค่าเท่ากับ สองร้อย มุมลบสี่สิบห้า องศาด้วยเช่นกัน อันนี้เคลียร์นะ เพราะนั้นตอนนี้เราใส่พารามิเตอร์หมดยัง เกือบหมดแล้วเนาะ อันนี้เรารู้ V รู้ V รู้ I เห็นไหมครับ รู้ V รู้ I หาใครได้ หา impedance ได้ อันนี้เรารู้ I ต่อไป ไอ หนึ่ง จะรู้ไหม ต้องรู้ โอเคเนาะ อ่ะ มาเริ่มคำนวณนะ สิ่งแรกโจทย์ถามหาเลยคืออย่างแรกคือใครครับ ไอ หนึ่ง คือโจทย์ตัวนี้เนาะ ไอ หนึ่ง เพราะฉะนั้นพี่รู้ความสัมพันธ์ว่ากระแส I รวมวิ่งมาถึงจุดแยกจุดนี้ มันแยกเป็นสองทางคือ ไอ หนึ่ง และ ไอ สอง เพราะฉะนั้นพี่สามารถหาค่า I รวม ไอ ไอ จะเท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง อันนี้ทันนะครับ พี่แทนค่าเลยละกัน I รวมมีค่าเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้า มุม สี่สิบห้า องศา ไอ หนึ่ง โจทย์ถามไม่รู้ บวก ไอ สอง ไอ สอง โจทย์บอกเท่าไหร่ครับ สิบสอง มุม หกสิบ เพราะฉะนั้นเราคำนวณหาค่า ไอ หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่ครับ ไอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สิบสามจุดเจ็ดหก มุม สามสิบเอ็ดจุดเก้าห้า องศา โอเคไหม ตอนนี้เรารู้ ไอ หนึ่ง ละ เขียนเนาะ ไอ หนึ่ง เราได้ละ สิบสามจุดเจ็ดหก มุม สามสิบเอ็ดจุดเก้าห้า องศา โอเคครับ ต่อมาโจทย์ถามหาอะไรอีก ถามหา แซด หนึ่ง เนาะ impedance ตัวที่หนึ่ง คือ แซด หนึ่ง เพราะนั้นพี่หา แซด หนึ่ง ต่อเลย แซด หนึ่ง จะเท่ากับ V ส่วน I วี หนึ่ง ส่วน ไอ หนึ่ง ซึ่ง วี หนึ่ง มีค่าอะไรครับ วี หนึ่ง เรารู้ดิ สองร้อย มุมลบ สี่สิบห้า องศา ส่วน ไอ หนึ่ง เท่าไหร่ครับ ไอ หนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ สิบสามจุดเจ็ดหก มุมเท่าไหร่ครับ มุม สามสิบเอ็ดจุดเก้าห้า องศา นี่ก็คิดเลขปกตินะ พี่คิดเลขให้เรียบร้อยแล้ว สิบสี่ เท่ากับ สิบสี่จุดห้าสาม มุมเท่ากับ ลบ เจ็ดสิบหกจุดเก้าห้า องศา หน่วยเป็นโอห์ม I นี่หน่วยเป็นแอมป์ อย่าลืมเขียนหน่วยนะครับ แซด หนึ่ง ได้แล้ว ต่อไปโจทย์ถามหา แซด สอง เนาะ แซด สอง เหมือนเดิมครับ เท่ากับ V ส่วน I วี สอง ส่วน ไอ สอง มีค่าเท่ากับ V มันมีต่อแบบ parallel เพราะนั้น V มันมีค่าเท่ากับ วี หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สองร้อย มุมลบ สี่สิบห้า องศา ส่วน ไอ สอง ไอ สอง เราโจทย์บอกเนาะ ไอ สอง มีค่าเท่ากับ สิบสอง มุม หกสิบ คิดเลขปกตินะกดคิดเลขปกตินะครับ เท่ากับ สิบหกจุดหกเจ็ด มุมเท่าไหร่เอ่ย มุมอยู่ที่ลบหนึ่งร้อยห้าองศา หน่วยเป็นโอห์ม ต่อไปเราหาใครครับหาหา V แซด สาม เนาะแต่ แซด สาม เรารู้ เรารู้ใครบ้าง แซด สาม ตอนนี้เรารู้ใครครับ I ที่ไหลผ่านคือ I รวมหรือ ไอ สาม เนาะเพราะมีค่าเท่ากันจากโจทย์บอก เห็นไหมมันต่อซีรีส์มันมีค่าเท่ากันแต่ วี สาม เราไม่รู้เพราะฉะนั้นเราต้องหา วี สาม ให้เจอก่อน แต่ วี สาม เรารู้จักอะไรครับ วี สาม วี สาม จะเท่ากับ V รวมหรือ วี ไอ ลบกับ วี หนึ่ง V รวมมีค่าเท่าไหร่ครับ V รวมมีค่าเท่ากับ สี่ร้อย มุมศูนย์ ลบกับ วี หนึ่ง วี หนึ่ง โจทย์บอกคือ สองร้อย มุมลบ สี่สิบห้า องศา คิดเลขปกติครับตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ดสาม มุม ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า หน่วยเป็นอะไรครับหน่วยโวลต์ ตอนนี้ วี สาม เราหาค่าได้ละต่อไปเราหาใครครับ แซด สาม เนาะเหมือนเดิมง่ายละ แซด สาม ก็เท่ากับ วี สาม ส่วน ไอ สาม แทนค่าปกตินะ สองร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ดสาม มุมเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า องศาหารด้วย ไอ สาม ไอ สาม จุดบอกเท่าไหร่ครับจุดบอกที่ ยี่สิบห้า มุม สี่สิบห้า ยี่สิบห้า มุม สี่สิบห้า องศา คำนวณเลขครับ คำนวณเลขออกมาได้เท่าไหร่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปดเก้า มุม ลบ สิบหกจุดสองห้า องศาหน่วยเป็นโอห์ม ตอนนี้เราได้พารามิเตอร์ของตัว แซด หนึ่ง แซด สอง แซด สาม เรียบร้อยละ เนาะโจทย์บอก สุดท้ายเราก็หาครับ Z รวมคือ แซด ที แซด ที สังเกตว่า แซด หนึ่ง กับ แซด สอง มันต่ออะไรกันอยู่ parallel เห็นไหมครับต่อ parallel พี่ขอใช้ปากกาชมพู mark ก่อน แซด หนึ่ง แซด สอง มันต่อ parallel อยู่คือต่อแบบขนานนะ parallel เสร็จแล้วเสร็จแล้วมันต่อรวมกับใครครับต่อรวมกับ แซด สาม แซด สาม ซึ่งสองตัวนี้ยังยุบก่อนแล้วไปต่อซีรีส์ พี่ขอใช้ตัว blank เป็นสีแดงโอเค แซด สาม อ่าโอเค แซด สาม แซด สาม แล้วก็มาต่อตรงนี้อ่ะ แซด สาม นี่ปุ๊บมันต่อไปอะไรอยู่ซีรีส์ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่จะรวม impedance ทั้งหมดละ พี่รู้แล้วว่า เขียนตรงไหนดีนะ หัวตรงนี้มีอยู่ โอเค Z T เท่ากับ Z T เท่าไหร่ครับ Z สอง ขนานกับ Z สาม ถูกไหมครับอ๋อโอเคเนาะ Z สาม แล้ว เอ้ย ขอโทษ Z หนึ่ง ขนานกับ Z สอง Z หนึ่ง ขนานกับ Z สอง เสร็จแล้วมันก็มาซีรีส์กับ Z สาม เนาะอ่ะพี่ก็ใส่วงเล็บให้เขาก่อน ใส่วงเล็บบวกกับ Z สาม อันนี้พี่แทนค่าเลยนะเพื่อความเร็ว Z หนึ่ง กับ Z สอง parallel กัน Z หนึ่ง มีค่าอะไรครับ สิบสี่จุดห้าสาม สิบสี่จุดห้าสาม มุมลบ เจ็ดสิบหกจุดเก้าห้า parallel กันคือคูณ สิบหกจุดหกเจ็ด คือ Z สอง เออขอโทษ Z สอง มุมลบหนึ่งร้อยห้า เสร็จแล้วก็อีกครับ หารเนาะ สิบสี่จุดห้าสาม มุมลบ เจ็ดสิบหกจุดเก้าห้า บวกกับ สิบหกจุดหกเจ็ด มุมลบหนึ่งร้อยห้าองศา อันนี้คือการ parallel ระหว่างตัว Z หนึ่ง กับ Z สอง เพราะนั้นเราต้องมาซีรีส์กับ Z สาม คือบวกกับ Z สาม Z สาม เราคำนวณได้เท่าไหร่ครับ Z สาม เราคำนวณได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปดเก้า มุมลบ สิบหกจุดสองห้า องศา โอเคเนาะ อันนี้อยู่ที่ตัวน้องละ น้องกดคีย์เลขนะครับ อันนี้พี่กดคีย์เลขให้เรียบร้อยละ Z T รวมจะเท่ากับ สิบห้าจุดเก้าเก้า มุมเท่ากับลบ สี่สิบสี่จุดเก้าห้า หน่วยเป็นโอห์มโอเคนะครับ อันนี้ก็คือเคลียร์ละสำหรับวิชา Electrotechnology นะครับสำหรับน้องๆที่เรียนวิศวกรรมเคมีปีสามแล้วก็อุตสาหการปีสองนะครับ อันนี้ความยากคือการวิเคราะห์โจทย์แค่นั้นเอง ส่วนพารามิเตอร์ต่างๆ เหมือนการหยิบอุปกรณ์ในใส่บล็อกที่มันไม่มีครับ พอเราคำนวณปุ๊บเราก็หยิบใส่บล็อก หยิบใส่บล็อกไปเรื่อยจนเต็ม เต็มเสร็จปุ๊บก็จบละ โอเคเนาะสำหรับน้องคนไหนที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้ในของ Facebook CalBUU นะครับ แล้วก็ตามลิงก์ของตัว YouTube ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ